สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดต เรื่องที่เราติดโควิดนะคะ ที่จริงเป็นมาหลายวันแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีอาการคือดื่มน้ำแล้วขม เพื่อนๆคงจำได้ว่าคลิปก่อนเราพูดว่าเรามีอาการปวดเมื่อย แล้วก็ดื่มน้ำขม ขมปี๋เลย ก็เลยนั่นแหละ เราคิดว่าเราติดแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปตรวจ เพราะว่า เอ่อ ก็รอดูอาการอะนะ ไปเรื่อยๆ ก็พอดี เอ่อ ลูกๆหลานๆที่เข้ามาหาเมื่อตอนช่วงปีใหม่ ช่วงระยอนะ เขาติดกัน แล้วเราก็จะไป รับวัคซีนเข็มที่สอง นะ แต่ก็เลยต้องไปเช็คก่อน ถ้าเผื่อมีติดมีเชื้อ เราก็จะได้ อ่า ปรึกษาแพทย์ <coughs> สรุปว่า เราติดเชื้อโควิด แต่ การที่เราได้รับวัคซีนไปเข็มหนึ่ง มันก็ดีนะ มันทำให้เรา <coughs> เหมือนมีภูมิต้านทาน ขอโทษค่ะ คอแห้ง เหมือนมีภูมิต้านทานขึ้นมาบ้าง มันไม่ค่อยมีอาการอะไรมาก แค่ อ่า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เนาะ ตรงหน้าแข้ง ตรงน่องอะไรอย่างเงี้ย ตรงอื่นก็ไม่เป็น แล้วก็มีตรง ต้นแขน นี่คือปวดเมื่อย แล้วก็ อ่า นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย ไข้ก็ไม่มี ไอก็ไม่มี กลิ่นก็ยังได้อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ไม่รู้รสอาหารเท่านั้น คือ พูดก็พูดนะ เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอดีช่วง ช่วงสองอาทิตย์ก่อนน่ะ มันเป็นช่วงของระยอ บ้านเราก็ต้องเปิดรับลูกๆหลานๆที่เขาไม่ได้สวัสดีกันมา เมื่อปีที่แล้วก็อยู่ช่วงเคอร์ฟิว ก็เลยไม่ได้ มาสวัสดีกันใช่ไหม บางคนก็มีการ เอ่อ ขุ่นเคืองใจกันบ้างที่ว่าไม่ได้ไปสวัสดีกัน ไม่ได้ไปหากันตอนคลอดลูกตอนอะไรอย่างนี้ ก็มีค้างคาใจกัน พอปีนี้ ไม่มีการปิดกั้นอะไร ก็มากันเลย เนี่ย อยู่ที่ต่างจังหวัดก็มา อยู่ไหนก็มา แล้วเรามา อ่า มา มาคิดถึงตัวเองว่าจะติดไหมไม่ติดไหมเนี่ยนะ เพราะว่า คนที่นั่งข้างๆเราเนี่ย เขาไปตรวจแล้วเขาติด แล้วติดถึงขั้นแท้งลูกเลยนะ เพราะเขาท้องได้ห้าเดือน อ่า แล้วสามีเขาอะก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ อ่า ก็อยู่ข้องเกี่ยวอยู่กับพวกนี้แหละ แล้วก็เขากลับไปบ้านได้สองวันเขาไปตรวจเขาติด แม่เขาพี่สาวเขาติดกันหมด เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราต้อง ต้องใช่แน่นอน ก็เลยบอกลูกว่าพาไปตรวจหน่อย ถึงแม้ว่าอาการมันจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่โจ่งแจ้งมากนัก แต่ก็สมควรจะตรวจก่อนที่เราจะไปรับวัคซีนเข็มที่สอง ก็เลยเลื่อนการรับวัคซีนเข็มที่สองไป อีกหกเดือน หมอเขาบอกอีกหลังจากนี้อีกหกเดือนค่อยนัดกันใหม่ เรื่องการรับวัคซีนเข็มที่สอง อ่า วัคซีนที่เรารับคือไฟเซอร์นะคะเพื่อนๆ ที่จริงอ่ะที่เรามาพูดเราคิดว่า อ่า เพื่อนๆถ้ามีโอกาสสมควรที่จะรับกันนะ วัคซีนอ่ะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้อาการที่ว่าโรคมันจะเกิดกับเรา มันลดความรุนแรงลงบ้าง อย่างเราเวลาเนี้ย คือเราได้รับมาเต็มๆ เรารู้แค่ว่าเรากินอะไรไม่อร่อย อ่า ดื่มน้ำแล้วขมแค่นั้น อย่างอื่นเราไม่ได้มีอาการอะไรเลย จะว่าอ่อนเพลียก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ ที่อ่อนเพลียนั่นก็คงจะเป็นเพราะว่าเรากินอะไรไม่อร่อย แล้วก็กินได้ไม่เยอะ ก็ประมาณนี้อะค่ะ เออ ถ้าจะพูดถึงว่า เออ เราไปสัมผัสอะไรยังไงกับใคร ก็เนี่ยแหละค่ะ ลูกๆหลานๆที่เข้ามาหานี่แหละ เอ่อ เวลา อ่า สวัสดีกันน่ะ มันไม่ได้เหมือนบ้านเรา เขาสวัสดี เขาสวัสดีกันด้วยการกอด การคิส การจับมือ แล้วยิ่งเป็นญาติผู้ใหญ่อย่างเรานี่ เอ่อ คือหลานๆของแฟนเรานี่มานี่ เขาก็จะมาคิสที่หน้าผาก คิสที่หัว อย่างเงี้ย มัน มันก็เลยติดต่อกันง่าย เอ่อ เนาะ แต่ว่าบ้านเรามันก็ดีไปอย่าง คือมัน มันรักษาระยะห่างได้ ทางนี้มัน มันพูดลำบาก แล้วอีกอย่างช่วงระยอ เราก็ได้รับเชิญแกมบังคับให้ไปงานแต่งงาน แต่นั่นเราไปแป๊บเดียว เราไปแล้วก็ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดหน้า ใส่ยัง ยังใส่แมสอยู่ ไม่ได้เปิดแมส คิสอะไรกับใคร สวัสดีกัน แสดงความยินดีกันเสร็จ เราก็กลับค่ะ แค่นั้น แต่ว่า เอ่อ เรารู้ว่าเราได้รับเชื้อที่บ้านเรานี่แหละ คือลูกๆหลานๆเข้ามาสวัสดี เราก็ อืม ตอนนี้อาการของเราก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ก็ยังใช้ชีวิตปกติ เพียงแต่ว่าเราเปิดปิดร้าน ไม่ ไม่ให้ลูกค้ามาที่ร้าน ประกาศไปแล้วทั้งทาง Snapchat แล้วก็ทาง อ่า WhatsApp อ่า Status นะนะ ก็ประกาศไปแล้วว่าปิดร้าน สิบ วัน อ่า ลูกค้าก็โอ้กัน กิ้งกังกิ้งกังกันมามากมายเลย วันนี้รับสายกันแทบไม่ทัน ส่วนมากก็จะส่งมาทางเมสเสจว่างั้นเถอะ ก็ดูกันไป โอเคนะคะเพื่อนๆคะ เอ่อ แค่เราอยากมาบอกว่าเราติดโควิด แล้วที่จริงเราเป็นคนชอบสังเกตตัวเอง เวลาปัสสาวะสีเข้มเราก็จะรีบไปดื่มน้ำและเป็นคนดื่มน้ำเยอะ และเป็นคนไม่ค่อยชอบกินยาสักเท่าไหร่
คิดในแง่ดีก็ดีเหมือนกัน จะได้พักผ่อนบ้าง เพราะว่าปกติไม่ค่อยพักเท่าไหร่เราอ่ะ อ่า จะทำงานตลอด
ถือเสียว่าได้พักผ่อนกันละกัน ถึงแม้ว่าอาการเจ็บป่วยจะไม่มีอะไร แล้วก็มีอาการไม่มาก เอ่อ ผลพวงคงจะได้มาจาก อ่า วัคซีนเข็มแรกที่เรา ที่เราฉีดไป เราฉีดไฟเซอร์นะคะเพื่อนๆ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเพื่อนๆจะอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่สมควรที่จะไปรับวัคซีน วัคซีนกันค่ะ เพื่อ อ่า ก็เหตุผลก็อย่างที่พูดไปแล้วนั่นแหละ โอเคเนาะ ไว้มาอัปเดตกันใหม่ นี่ก็ อ่า ยาวพอสมควรแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ